สบายดี พากันเฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ
หาเห่า
หาเห่า หาเห่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ล่ะเบิ่งกันน่ะ ใช้ คือมีเห่าบ่ได้สระผมบ่ซะ
สระ
โอ้ ชื่อจอดบ่
โดย
จะเข้าโรงเรียนแล้วหำ
ยัง
ยังอยู่
น้องยังน้อย
น้องยังน้อย
โอ้ย ว่าเป็นแท้เด้ มา เงินนี่
ทุ
ไปซื้อขนมกินเด้อ ทุจ้า ทุย่าอยู่ห่ะ ซื้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เพลงเนาะ
โดย
อ๋อ สบายดีแม่ตู้
สบายดี
โดย มาพี้ก่อนเด้อ แม่ตู้มาหยังอันนี้น่ะ แม่ตู้มาหยังอันนี้น่ะ
มาเบิ่งเขาขายเห็ดลูกเอ้ย
มาเบิ่งเขาเจ้าขายเห็ดบ่ เห็ดหยังแม่ตู้ เห็ดหยังเกาะ
เห็ดอันนี้ เห็ดอันขมอันนี้ เห็ดหวาย
เห็ดขมเห็ดหวาย
แม่นแหละ
อ๋อ อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปหาเห็ดอีกบ่จ๊ะ
ไปดำนาลูก หากัน
อ๋อ ดำนาบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นแหละ เขาให้อยู่เด้อว่าลูกสิมาว่า เขาก็อยู่
อ๋อ โดย โดย อ๋อ ปกติไปรับจ้างดำนาบ่
แม่นแหละ
อยู่ไสแม่ตู้
นำหมู่บ้านนี่นะลูกว่า เขาจ้างมื้อนี้เขาก็มาบอก
จ้างวันเท่าไหร่เนาะ
วันหนึ่ง 30
วันหนึ่ง 30 บ่
แม่นแหละ
อ๋อ โดย มื้อนี้อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะ
อยู่เฮือนนั่น เขาว่าอยู่เด้อลูกสิมา
อ๋อ มาตาเพิ่นโทรมาบอกก่อนบ่
แม่นแหละ
อ๋อ โดย โดย ใส่เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ฮ้อนแดดเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นแหละ
ก็พุ่นแหละ จังไดก็เมือโอ้ลมกันอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
โดย พ่อพี่น้องเอ้ย สิเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ก่อนเนาะ <laughs> สบายดี พากันเฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ
หาเห่า
หาเห่า หาเห่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ล่ะเบิ่งกันน่ะ ใช้ คือมีเห่าบ่ได้สระผมบ่ซะ
สระ
สระอยู่หากมี โอ้ สระอยู่หากมีเห่าเพิ่นว่าเนาะ
หมู่ปล่อยใส่
อ้าว ช่างว่าแท้มาปล่อยใส่กันจังไดเนาะบาดนี้ <laughs> เห่า
กันแล้วหมู่ปล่อยใส่
โอ้ มีเห่าว่าจะมาปล่อยใส่กันเนาะ <laughs> เฮ็ดจังได๋สบาย มันจังสิแบบบ่มีบาดนี้
สระ สระคู่มื้อ
สระซุมื้อบ่ เอาหยังแน่สระ
ยาล้างหัว
ยาล้างหัวบ่ โดย <laughs> เจ้าก็มีคือกันบ่เจ้าก็ บ่มี มีคือกัน
มีน้อยเดียว
มีน้อยเดียว ชื่อว่าจังไดเจ้าน่ะ
ชื่ออ้ำ
ชื่ออ้ำ เข้าโรงเรียนแล้วบ่
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้า
อย่าเลย
เอ้า เป็นหยังคืออย่าเนาะ
อย่าแล้ว
ฮะ เป็นหยังคืออย่าละบาดนี้
บ่อยากเข้า
บ่อยากเข้า ຮຽນຫ້ອງ ປ.ໃດກ່ອນນີ້?
ປ.2.
ປ.2 ບໍ່? ຮຽນຫ້ອງ ປ.2 ແລ້ວກໍຢ່າ ເອົາຫຍັງກໍ ເອົາຫຼານບໍ່? ເອົາຫຼານເນາະ. ຜູ້ນີ້ຊື່ຈັ່ງໃດກໍຜູ້ນີ້ນະ?
ຫວານ.
ຮະ?
ຫວານ.
ຫວານ. ຊື່ຫວານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜ້າຕາເພິ່ນກໍຫວານແຫວວອີ່ຫຼີເນາະ. <laughs> ໂຕໃຜແຕ່ງໜ້າໃຫ້ນີ້ ຄືງາມແທ້ນີ້?
ແຕ່ງເອງ.
ແຕ່ງເອງເລີຍ. ວ້າໂຕ ແຕ່ງໜ້າເອງກໍເປັນເນາະອັນນີ້. <laughs> ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເກາະ?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ຊ້ຳ. ບໍ່ຮູ້ອາຍຸ. ໃສເຮືອນເຈົ້າ ຢູ່ໃສເຮືອນເຈົ້ານະ?
ພຸ້ນ.
ຢູ່ພຸ້ນ ທາງເຂົ້າພຸ້ນ. ເຈົ້າຢູ່ກັບໃຜເນາະ?
ກັບອີ່ແມ່.
ຢູ່ກັບແມ່. ພໍ່ເຈົ້າເດ້ຈ້ະ?
ປະເລີຍ.
ເອົາ ປະກັນ. ພໍ່ປະແຫຼະ. ຢູ່ກັບແມ່ສອງຄົນບໍ່? ໂດຍຊັ້ນ. ຢູ່ກັບແມ່ສອງຄົນວ່າຊັ້ນ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ໄກບໍ່ເຮືອນເຈົ້ານະ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄກ.
ບໍ່ໄກປານໃດ.
ບໍ່ໄກປານໃດ. ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ເຈົ້ານະ?
ເຂົ້າແລ້ວ.
ເຂົ້າເດ້. ເຂົ້າຫ້ອງ ປ.ໃດແລ້ວ?
ອັນນັ້ນ ປ.1.
ເຂົ້າຫ້ອງ ປ.1. ຊ່ວງນີ້ເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ໄປເຮັດອັນນັ້ນ ໄມ້ວິກ.
ອໍ ໄປເຮັດໄມ້ວິກບໍ່? ໄປເຮັດໄມ້ວິກ. ເຈົ້ານະບໍ່ໄປເຮັດໄມ້ວິກ?
ກັບອີ່ແມ່.
ອໍ ໂທ້ ໄປເຮັດໄມ້ວິກ. ຢູ່ໃສບາດນີ້?
ພຸ້ນແຫຼະ ພູພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ພູຢູ່ຜາພຸ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ພູຢູ່ຜາພຸ້ນ. ປາໂຕ ເກັ່ງຂະໜາດເລີຍ ໄປເຮັດງານໄມ້ວິກບໍ່ນີ້? ແມ່ເຈົ້າກໍຢູ່ເຮືອນບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່າຢູ່ໃສແມ່ເຈົ້າ?
ຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ. ໃສ?
ເດ້.
ຢູ່ພຸ້ນບໍ່ແມ່ເຈົ້ານະ? ເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ພຸ້ນນະ?
ກົວໄກ່.
ກົວໄກ່ເຮັດຫຍັງຫຼະ?
ອັນນັ້ນເດ້ ວຽກອັນເດ້.
ເພິ່ນເຮັດວຽກຫຍັງລະ? ເວົ້າວຽກບໍ່? ເວົ້າວຽກ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ. ເບິ່ງວ່າຊິເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ຂະໜົມກິນເນາະ. ມີເງິນຢູ່ບໍ່ເນາະ ບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ອະລະ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ມາເອົາ ມາເອົາ ໄປ ມາເອົາໄວ້ ເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນຊື້ຂະໜົມກິນກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເງິນບໍ່ແສນຊິພໍຫຼືບໍ່ພຸ້ນນີ້. <laughs> ໂດຍເນາະ ເບິ່ງກ່ອນ. ນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນກະ ເອົາລະ 5,000 ກີບເນາະ ໄວ້ຊື້ຂະໜົມ ຂະໜົມກິນໄດ້ຫຼາຍເດີ.
ໂດຍ.
ໃຊ່ ໃຜ ໂດຍ ໃຜມາບັດນີ້ມາ. ເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າບ່າວແສນບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມມາເນາະ ມີແຕ່ວ່າເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ຂອບຄຸນເດີ ໃຊ່ໄໝ?
พากันอยู่นี่บ่แต่ละมื้อก็พากันดำไร่ดำนาบ่ได้ว่าทางนั้นน่ะ
ยัง
ยังอยู่
วันอาทิตย์แล้ว
เอาล่ะ มาหำน้อยพู้นน่ะ ชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อหลอง
ชื่อหลอง
ชื่อฉลอง
โดย
ใจเด้อ
ซื้อขนมกินเด้
โดย
ได้จักปีแล้วผู้นี้น่ะ
แล้วก็ 2 ปี
2 ปีบ่ ใช้เบิดแล้วบ่บาดนี้ ผู้นั้นเด้เนาะ มาล่ะ มาเอาไว้
เอาไม่เต็ม
ขอบใจเลย
ให้ผู้ละ 5,000 กีบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
เอาล่ะ
เด้ เพิ่นขอบใจเด้อ จ้ะ ทุ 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 ทุเบิ่ง
ตัวตัวดู
เงินใบพันว่าแสนเบิดแล้วบาดนี้เนาะ ผู้ใดได้หลังสิได้ใบใหญ่แล้วนี่เนาะ เอาล่ะ ผู้นี้ตัวใหญ่สิได้หลายกว่าหมู่
ใจเด้อ
เงินใบพันเบิดแล้วพ่อพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นซื้อผู้ข้าวต้มขนมผู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะ
ไปใส่พายเลยลูก
พากันอยู่บัดนี้บ่แต่ละมื้อกะ
อยู่ได้มาขายเห็ด
ขายเห็ด ใช้อยู่ไง
เห็ดหวาย
เห็ดหวายกับปู
ผู้นี้ชื่อว่าจังไดก็เจ้าน่ะ
ชื่อเกม
ชื่อเจมส์บ่ เกม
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 โดย
<laughs> เกมเนาะ เป็นจังได๋ล่ะ อันครอบครัวเฮือนชานเจ้าเด้จ้ะ
บอกเพิ่นเลยนะ เจ้ากะบอกเลยเพิ่นสิสัมภาษณ์
เฮือนเจ้าได้หลังใหญ่อยู่บ่เฮือนเจ้าน่ะ
มันน้อยเลย
หลังน้อยๆ ส่ำใด
เพิ่นน่ะ ทำบิดนะ เฮือนเพิ่นน่ะอยู่ตรงบ่อนนี้ แล้วเพิ่นย้ายขึ้นอยู่โคกพุ้น
อ๋อ ย้ายขึ้นอยู่โคกเดี๋ยวนี้นะ โดย เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็ทุกข์ยากคือกันบ่ หรือว่าแนวใด
ทุกข์
ทุกข์คือกัน
เฮือนเพิ่นก็ทุกข์
เฮือนสังกะตุก บ่ได้ตามไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> จะพาบ่าวมาได้บ่นี่
เด้แม่ลาวฮะ
แม่ลาวบ่ว่างเนาะ
เด้แม่ลาว
แม่เพิ่นบ่ว่าง
แอวอยู่ฮะ
โดย โดยเนาะ จะไปอมเงินได้หลายเด้อเนาะ พ่อแม่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิ เดี๋ยวอันขากลับเนาะ ขากลับเดี๋ยวสิแวะเบิ่งเฮือนของน้องเพิ่นว่าเป็นแบบใดเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วจั่งไปเบิ่ง
ไปเฮ็ดเวียกแล้วก่อนเนาะ เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าเพิ่นบ่เวียกนะ
โดย
แบบใดเวียกเพิ่นเฮ็ดอันแบบใดก่อนล่ะ
เว้าเวียก
เว้าเวียกอันบ้านเมียเด้
มี อ๋อ มีคนปะเมียบ่ ปะเมียแหละ
ไปเอิ้นแล้วมา
ไปเอิ้น ไปเอิ้นเอา
ไปเอิ้น อ๋อ เรามา เราเมือบ้านเราเด้
เป็นผู้ชายน่ะบ่ ผู้ชายน่ะเป็นปะเมีย แต่บัดนี้ไป
บ่ เมียเป็นคนไล่หนี
เมียเป็นคนไล่หนี
คืนมา
อ๋อ เมียเป็นคนไล่ผัวหนีแหละ
ไปเอิ้น
เอิ้นผัวคืนมา เอา
ผัวกินเมาหลายๆ ผัวเมือ
อ๋อ ซั่นบ่
โดย
บ่กินเหล้าบ่กินเหล้ากินยา เมาบัด มีอะไรเมื่อบัดนี้ กลับขึ้นมากันอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
มากันอีกเอิ้นกลับมาดิ
<laughs> เอ อ
เขาไปเอิ้นมื้อเช้านี่เด้
อืมอ๋อนี่บ่เห็ดน่ะ โอ้เห็ดหวายพ่อพี่น้องเนาะนี่
เฮ็ดขบ
เห็ดขมเนาะ
มาแต่
ยังซะอันนี้โอ้กระปู
กระปู
ปลาที่โทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เฮ้ยคือมือแท้เนาะบาดนี้ <laughs> อ๋อกระปูอันนี้ก็ขายกันบ่นี่
ขายโล 5,000
ขายเจ้าซื้อเจ้าสั่งมาเลย
ซื้อเพิ่นขายได้บ่นี่หรือว่าจังได
ยัง
ยังบ่ได้ขายเพิ่นยังสิมาเอาอยู่บ่นี่
จังว่าเลยนะจังว่า
จังว่าและยังบ่เห็นอยู่วานนี่กับมาเพิ่นมาตะเวนวานนี่จนบ่ทันวานค่ะ
เห็นอยู่
จนบ่ทันเพิ่น
อ๋อ
บ่ขายก็สิเอาลบมือคือเก่าแล้วเพิ่นบ่มา
<laughs> อ๋อหมายว่าเพิ่นสั่งเมียนเนาะสั่งเมียนแล้วเราก็มาปะรอเพิ่นอยู่นี้ อ๋อเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาเนาะ เออโดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหวาย เจ้ากินได้บ่นี่ล่ะ
กินได้
คมๆเลยสิได้
ได้ต้มเลย
เอาไปเฮาต้มจักน้ำแล้วนี่
น้ำเดียว
น้ำเดียวบ่
แม่เพิ่นบอกให้ต้มเด้
ถ้าว่า เฮาต้มหลายน้ำแล้วมันสิบ่ขมเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
อมคือเก่า
ขมคือเก่าบ่
ผมคือเก่ากินน้ำ
กินน้ำให้ขม
<laughs> กินน้ำให้ขมบ่
แม่เฮา
เออ
กินเพิ่นแล้วเพิ่นสิพากินน้ำเสอะเฮิงๆ
<laughs> โดย <laughs> เถอะเนาะ กินน้ำให้ขมเพิ่นว่าเฮ็ดอันนี้แม่นอยู่เนาะ
น้ำผม
แบบเฮ็ดแนวอื่นเนี่ยบ่ได้ออกนำบ่ช่วงนี้
ออกอยู่
ออกเห็ดปวกออก
เฮ็ดปวกก็ออกอยู่เนาะ
โดยออกบ่หลาย
ลุกลุกลุก
ว่าแล้วก็มันช่วงนี้มันก็ ช่วงนึงมันออกหลายเนาะมันก็เลยแบบ ลดผ่อนลงเนี่ยเดี๋ยวนี้เนาะ
ลดผ่อน
ช่วงก่อนน่ะป๊าโธ่
หลายเด้
<laughs> ออกหลายขนาดเลย อันนี้เป็นบ้านนาแพกบ่
โดย
บ้านนาแพกเนาะ เมือง
อาจจะฟังทอง
อาจจะพังทองเนาะ
เขต
ขอพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่แถวบ้านของเพิ่นเนาะ ก็ ถือว่ายังมีอีกหลายครอบครัวบ่ที่ว่าแบบยังทุกข์ยากขาดเขินอยู่ตอนนี้
ก็มีอยู่
ก็มีอยู่บ่
โดย ก็พอกินพอใช้อยู่
เพราะว่ามื้อนี้เดินทางมาหาแม่ตู้ลาวบ่ชื่อเพิ่นน่ะ แม่ตู้หยังเกาะ
ตู้ใช่
แม่ตู้เมื่อกี้นี่
เบิดแม่โดดให้ดี
เออไม่โดดบ่มันไม่โดดอันนะในดาว
แม่ตู้ลาวบ่
เลย
อ๋อ
ดูละ
<laughs> เจ้าเฮือนอยู่ไสเจ้าน่ะ
พูดเพื่อนเขาอยู่ แคมป์ห่วยปุ๊
อ๋อแคมป์ห้วยพุอยู่กับไผเจ้ากะ
เลย อยู่กับพ่อแม่
อ๋ออยู่กับพ่อแม่ลูกชายบ่วันนี้น่ะ
ลูกชาย
<laughs> เป็นยังครับฮะ
บอกเพิ่นแล้วค่ะ
เป็นยังไงนี่ ฮะ
อยากได้อยากไปซื้อ
อยากไปซื้อขนมบ่
อยากไปซื้อ
<laughs> อยากไปซื้อขนมก็ไปเลยอยากไปซื้อขนมกัน
กินเลยค่ะ
เนาะ เพราะว่าอยู่นี่นะ อันมาเข้ามาเทื่อใดก็แต่คือเห็นคนหลายประจำอะนะอยู่แถวนี้นะ
หลาย
เจ้า นี่บ่อยากลาได้เขาออก
เขาเจ้ามาขายเห็ดหลายอยู่ เพราะเราจะออกมานา มาเลยดำนา
โดย โดย สะเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวสิได้ไปหาแม่ตู้ลาวเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวขากลับเมือเดี๋ยวว่าสิแวะเบิ่งเฮือนเจ้าเด้อล่ะเด้อ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
เดี๋ยวว่าสิไปถามเบิ่งเจ้าเด้อ โดยว่าเพิ่นใช้ชีวิตความเป็นอยู่แบบใดพ่อน้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวขากลับก่อน เดี๋ยวไปหาแม่ตู้ลาวเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่าทางบ่จิตบ่ตาเพิ่นก็ไปพุ้นแหละ จั่งใดก็ขอบคุณขอบใจหลายเด้อ โดย สบายดีเด้อ สบายดี โดย อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ โดย <laughs> โชคดี โชคดี เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปหาแม่ตู้ลาวเพิ่นก่อนเนาะ บัดนี้พ่อพี่น้อง อ้าว สบายดีแม่ตู้
สบายดีอยู่
โอ้ โทษเนาะ <laughs> มาเทื่อใดก็พ้อประจำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตู้เพิ่น
โอ้ ประจำ
เพิ่นจะอยู่นี่เนาะ
มาบาดใดก็เห็นบาดนั้นดอก
โอ้ ผู้นั้นหลานบ่แม่ตู้
แม่น
เออ หลานเนาะ
หลานน้อย
หลานน้อยบ่
เออ
เออ
แม่อยู่นาพู้น
แม่เพิ่นอยู่นา ไปนาบ่
แม่นละ
โดย โดย
แต่เก่าแหละบ่เห็นเนาะ หาก็เห็นลูกบาดเดียวนี่เนาะ
แม่ตู้ยังบ่เคยเห็นว่าลูกบ่ซะ
บ่แล้ว บ่จื่อแล้ว
เอ้า คือมานำกันอยู่แม่ตู้
เออ
เคยมานำกันอยู่ได้แม่ตู้เอ้ย เนาะ
บ่จื่อแล้ว
เอาแม่ตู้เอาเงินนี่ไว้ซื้อต้มขนมกินได้แม่ตู้เด้อ สู่หลานกินเนาะ
ลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
บ่ทางนั้นทางพุ้นทางพุ้น
เอ๊ะ
เรียกระบ่สาย
เรียบไปแล้ว
ทางพุ้นได้อ้าย ทางพุ้นได้
แม่นแล้ว
ให้ค้ำให้คูณลูกเอ้ย
สบายดีเด้อ สบายดี เฮ็ดหยังเด้นี่ เป็นหยังอันนี้
พิการ
พิการ
แม่น แม่น
เงาะ
ล้อมา
ล้อมา
ล้อมาแบบไหน
เออ หาก็ล้อมานี่แหละ
ล้อ
เออ พิการมานี่เห็นบ่
โอ้ เป็นหยังอันนี้น่ะ
พิการ
ฮะ
อะไรล้ม
ล้ม
สวนแม่
ตะกี้อยู่ไสตะกี้นั่น
อยู่นำมื้อนี้แหละ บ่ทันมา อ๋อ หากระซอกได้
เป็นหยังคือเจ็บ คือ
บ่ได้เจ็บเป็นหยัง
ฮะ เอาเป็นแบบนี้แต่ไหนมาบ่ หรือว่าไดนี่
เป็นเขยอีหลีแหละลูก
เป็นเขยทางไหน
นี่แหละพ่อผู้
อ๋อ พ่อผู้นี้
เป็นพิการนี่
อ๋อ
เบื้องนี้มันซ้าย เบื้องนี้มันหัก โอ้ย คอยงืด
พายหนึ่งเลย
มันเลยพาย
เอา
เกิดจากหยัง
ฮะ
เกิดจากหยัง
ไปกวดเขาว่าเส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อ ก็เลยแบบเกี่ยวกับทางนี้เลยบัดนี้ เครื่องกันไปเลยเนาะ
พูดแต่ปากได้ไปได้ชัดแล้ว
เออ
ถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเป็นจังได๋ ชื่อว่า
เนาะ ชื่อว่าจังได๋อันนี้
ชื่อเกต
ชื่อเกตบ่
เจ้า
อายุจักปีแล้วนี่
48
48 ปีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออ โดย โดยเนาะ กำลังเห็นพ่อน้อง แต่ก็มาก็บ่เคยเห็นเนาะ
หาก็มา รออยู่ เมียโทรมา เขาสิมามื้อนี้ได้วะ เขาสิซื้อผ้ากระตาดพร้อม เอาใส่รถไผวะจัก เออ เขาเมือแต่เว้นหารถอยู่บ้านนอกว่ะ เออ เออ ตอนนั้นโทรบอกมาแล้ว หาฮอดก็
โดย โดยเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็มีทางอันผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะ ทางบ่าวต้าเพิ่นแหละว่า
อันนั้น
เขามา ມາຊ່ວຍແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ຫຍັງເກາະ ຊື່ເພິ່ນກະ?
ດາວ.
ຊື່ແມ່ຕູ້ລາວເນາະ.
ດາວ ດາວ ດາວ.
ແມ່ນ ດາວ ແມ່ນ ເພາະວ່າໄວ້ບໍ່ຕ້າວ່າຊິຊື້ຜ້າກະຕາດມາໃສ່ໃຫ້ເນາະ ແຕ່ວ່າບາດນີ້ທາງລົດເພິ່ນບໍ່ມາສົ່ງຫັ້ນນະ ແບບວ່າມາສົ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນແພງຫັ້ນນະ ເພາະວ່ານ້ຳມັນມັນແພງເພິ່ນວ່າ.
ແຕ່ເວົ້າກັນວ່າ ຂຶ້ນມາແຕ່ເວັນກໍຫາລົດໄຖລົງໄປ.
ແມ່ນໆ ກໍເລີຍວ່າເພິ່ນຊິເອົາລົດໄຖໄປເອົາບໍ່ບາດນີ້?
ເວົ້າກັນນັ້ນນະ.
ອໍ ຄືຄຸຍກັນກັບບ່າວຕ້າເພິ່ນບໍ່ອັນນີ້ນະ? ເພິ່ນມີເບີໂທອັນເຈົ້າບໍ່?
ມີດອກ ກໍລາວໂທມາ.
ອໍ ຊັ້ນບໍ່?
ມີຊື່ຕ້າຊາຍໜຶ່ງເລີຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍໂທມາໃຫ້ຕິດຕາມຢູ່.
ຊັ້ນເນາະ ຊັ້ນເນາະ <laughs> ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍເດີຈ້າເດີ.
ຊ່ວຍໆ
ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ດີເຊົາໄວໆເດີ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ເນາະ.
ຜົນລະໄມ້ໃຫ້ແດ່ ຕອບບຸນແທນຄຸນນຳຫຼັງດອກ.
ເນາະ ໂດຍ. <laughs> ລູກຊາຍຊື່ຫຍັງລູກຊາຍນີ້?
ນີ້ບໍ່?
ສະບາຍດີຄັບ.
ຈອດ.
ຈອດ ຈອດ.
ຊື່ຈອດບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ລູກ.
ໂດຍ.
ຊື່ຄົນນ້ອຍວ່າຈອດ.
ຊື່ຄົນນ້ອຍວ່າຈອດ.
ໂອ້ ຊື່ຈອດບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຈະເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວຫຳ?
ຍັງ.
ຍັງ.
ຍັງຢູ່.
ນ້ອງຍັງນ້ອຍ.
ນ້ອງຍັງນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າເປັນແທ້ເດ້ອັນນີ້ເນາະ.
ໄປບໍ່ໄດ້.
ໄປບໍ່ໄດ້.
ຍັງນ້ອຍ
ດິນລົມ.
ດິນລົມ.
ອ້າຍເອີຍ.
ເນາະ ໂດຍ ໂດຍເນາະ ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ເພິ່ນໄວ້ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມກ່ອນໄວ້ໜ້ອຍເນາະ ເປັນຕາແພງແທ້ອັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເງິນນີ້ ໄປຊື້ຂະໜົມກິນເດີ ທຸຈ້າ ທຸຍ່າຢູ່ຫະ. ຊື້
ຂອບໃຈເດີ.
ຂອບໃຈເດີ.
ຈະແມ່ນແຕ່ແພງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄຊັ້ນເນາະ ເປັນຕາຮັກຕາແພງ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວແສນກະເຂົ້າມາກະແບບເລາະຖາມໄປເບິດເນາະ <laughs> ເພາະວ່າເຂົ້າມາໃນໝູ່ບ້ານເພິ່ນເທື່ອໃດກະມີແຕ່ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມີຊາວບ້ານຊາວເມືອງເພິ່ນນັ່ງຕາມທົ່ງຕາມທາງກະແວະຖາມເພິ່ນນຳເນາະ. <laughs> ໂອ້ ທາງບ່າວຕ້າເພິ່ນກະອູ້ເນາະ ໄປຕູ້ລາວເພິ່ນແຫຼະ ດຽວເຮົາກະຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປນຳຫຼັງເພິ່ນບັດໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປຫາເພິ່ນກ່ອນເນາະບັດນີ້. ອ້າວ ສະບາຍດີບໍ່ຕ້າ ເຮັດຫຍັງນະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພໍ່ຕ້າ
ກຳລັງລົງມາແຕ່ເຮືອນແມ່ຕູ້ເພິ່ນ.
ອໍ ໂທ້
ໂດຍ.
ພໍ່ຕ້າມາອີກມື້ນີ້ຄືບໍ່ດຶກແທ້ ພໍ່ຕ້າ ວ່ານີ້ເຮືອນເພິ່ນນະ.
ສັງກະສີເຫຼືອບມາບໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນເກາະອອກມາອີກເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນເຮັດເອງເພິ່ນໄດ້ ບ່າວແສນ.
ເຮັດເອງບໍ່ນີ້ນະ?
ເກັ່ງຂະໜາດນີ້
ເນາະ. ໂຕ ບໍ່ທຳມະດາ.
ບ່າວແສນຂຶ້ນໄປນີ້ ລະວັງມັນໜີບເດ້.
ອໍ ລະວັງມັນໜີບເດ້ ໄມ້ກະພາກ. ບໍ່ແລ້ວກະເນາະ ບໍ່ແລ້ວກະຍັງແປ້ນບັດນີ້ເນາະ ບ່າວຕ້າເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງແປ້ນ.
ໂອ້ ບັດນີ້ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວຕ້າ ແບບ ຄືຝານີ້ໄດ້ແລ້ວບໍ່ ຝານີ້?
ຝານະ ກະຊິໃຫ້ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນະ ໃຫ້ຫຼານເນາະ ພາໄປຊື້ນະ.
ອໍ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຝານີ້ພໍໄດ້ເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ພໍ ພໍ.
ບັດນີ້ຍັງແປ້ນບັດນີ້ເນາະ.
ຍັງແປ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແປ້ນນີ້ກະທີ່ແລກເພິ່ນກະປູໄປອັນເຈົ້າພາບ ກໍເລີຍມັນຈັ່ງນອນເຢັນນະ.
ອໍ <laughs> ບໍ່ ຖ້າວ່າເຮົາໄດ້ແປ້ນມັນກະຊິມາດຕະຖານກວ່ານີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມັນກະຊິມາດຕະຖານ ແລ້ວກະໜຶ່ງມາ ຖ້າເຮົາປູແປ້ນ ເຮົາກະຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນໄມ້ອັນນີ້.
ອໍ ໄມ້ອັນນີ້ເອີ້ນໄມ້ຕົງ ໄມ້ຕົງເນາະ.
ແມ່ນ ໄມ້ຕົງໄມ້ຫຍັງອັນນີ້.
ແມ່ນ ຕ້ອງປ່ຽນ
ພາກ ແລ້ວກະໃສ່ໄມ້ຈັ່ງ
ແມ່ນ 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 ໂອເຄຊັ້ນເນາະ ບ່າວຕ້າເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດ ຖ້າວ່າໃຊ້ແປ້ນມັນກະຊິງົບປະມານກະອີກອັນໜຶ່ງເນາະ.
โตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็บ่ได้มานำเพิ่นแต่ละวันเติบเนาะ มาอีกมื้อนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่โตพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เกาะเสียออกมาเนาะ สบายดีแม่ตู้
สบายดีลูก
เนาะ บ่ได้พ้อกันแต่โดนเนาะ อยู่ดีมีแฮงเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
โดย เป็นจังได๋ลูกสาวได้ซะ
นี่
เป็นจังได๋เนาะเจ้า
เป็นได้อยู่
เป็นได้
แล้วก็อยู่นี่ ไปรับจ้างทำงานดำนา
อ๋อ เพิ่นก็ไปรับจ้างดำนาบ่
โดย
อันขออนุญาตถามแม่เนาะ อันเพิ่นอยู่ อันแม่อยู่นำกันแต่ละมื้อก็คุยกันอยู่บ่
บ่ลูก
หือ บ่ได้คุยกัน
บ่
อ้าว คือบ่ได้คุยกันแม่
บ่ได้คุย
เพิ่นแบบบ่ค่อยปากบ่
ปากอยู่ ปากอะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฉยไปเฉยมันเนาะ เพิ่นก็ไปหลิ้น
โดย บ่ได้ค่อยคุยกันเนาะ
โดย
โอ้ โดย โดย โอ้ย
แล้วก็เพี้ยลูก
โอ้ย เนาะ พลาดไปเนาะเอ้ย
โดย
เนาะ ก็ถือว่าคักแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ บัดนี้
โดย
ไผเฮ็ดให้แม่ตู้สังกะสีนี่
อันว่าลูกหลานลูก
อ๋อ แบบมีลูกหลานเพิ่นขึ้นไปตอกใส่ให้บ่
แม่นแหละ
อันนี้ก็สังกะสีนี่ก็ทางผู้ใหญ่ทางบ่าวต้าเพิ่นเนาะ โดย ซอยเข้ามาแม่นบ่แม่ตู้ โดย บัดนี้ฝาบ่บัดนี้ตู้
ฝาลูก
ยังฝาเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อ ก็คือก็ได้งบแล้วบ่ฝา
ฝานะ
แม่น
สิลงไปซื้อนะ
อ๋อ สิไปซื้อมาใส่ได้บัดนี้เนาะ
โดย
โดย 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 นี่เนาะ เพราะว่าฝาเฮือนเพิ่นก็บ่ลึกอีหลีนะ ก็สิว่านี่
โดย
เนาะ ก็สิได้สมบูรณ์ได้แหละบัดนี้พ่อน้องเอ้ยเนาะ โดย ค่อยปรับปรุงไปทีเล็กทีน้อยก็เริ่มมันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะแม่ตู้เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เวลาฝนตกฝนรินก็คือสิบ่ได้เปียกแล้วว่าแม่ตู้บัดนี้
บ่ บ่ได้เปียก
ไคกว่าเก่าหลายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่ป้าติโต แม่ตู้เฮ็ดหยังคะซุมื้อนี้นะ
ไปดำนาค่ะ
ดำนาบ่
รับจ้าง
รับจ้างดำนา
โดย
เป็นจังได๋เรื่องข้าวน้ำจำปาได้จ้ะแม่ตู้
นั่นเด้ ซื้อมื้อนั้นได้ 50 นะ
ซื้อ 50 บ่
ลงมาแต่ดำนาเขาแล้วก็ลงไปซื้อเอา
โดย มื้อนี้ก็ไปคือกันเนาะ
ไป
<laughs> บ่าวแสนก็มีโอกาสเข้ามากระทั่งบ่าวต้าเพิ่นเนาะ ก็เลยมาถามไถ่เลยเนาะ
โดย
มีโอกาสก็เลยมาถามไถ่เพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็ได้เนาะ อันขออนุญาตถามเนาะแม่ตู้เนาะ อันนี้มันหยังแม่ตู้นี่
อันนี้บ่
โดย
หิ้งหมอลูก หิ้งผีหมอ หิ้งหมอ แม่นแหละ
อ๋อ หมอเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นแหละ
แม่ตู้เป็นหมอหยังเนาะแม่ตู้
โดย
เป็นหมอหยังเนาะ
หมอไทยนี่แหละ
หมอไทยบ่
กำมาจัดก่อนบ่ลูก
อ๋อ
ตะกี้ก็จ้อยเผาแห้งก็ไปได้ค่อยนะ
อ๋อ วันนี้เฮามาแบบจะได้เฮามาเคารพแบบถือเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
บ่
แบบใดเนาะแม่ตู้อันนี้น่ะ
เอ้า ขึ้นมาก็ธรรมดาลูก ก็ธรรมดา คันเฮาโต๊ะกับเพิ่น คันต้องก็บ่ได้อีกได้ลูก คันข่อยหนีปุ๊บนี่บ่เฮ็ดก็อย่า คันข่อยหนีนะ
อันนี้ได้ไหมเนาะ
มันเฮ็ดกับตาเลยลูก
อ๋อ คันแม่ตู้อยู่นี่บ่เป็นหยังเนาะแม่ตู้
บ่ ขวางตั้งหนึ่งบ่แล้ว คันต้องมันหา คันต้องมัน คันต้องกว่าด้านไปหยังหั้นนะ
อ๋อ
คันว่าข่อยอยู่ปุ๊บ ข่อยยังว่าก็หยิบช่วยขึ้นหั้นนะ หยิบช่วยบอก มันบ่ให้ผิดบ่ให้แม่นหั้นนะลูก
โดยเนาะ ก็คือทางลูกก็มาแบบช่วยเหลือเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
โดย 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 ใส่เนาะ จั่งใดก็สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ ที่เฮาเข้ามาในมื้อนี้ก็มีแต่ว่าเข้ามาถามไถ่เบิ่งเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
มานำป้าต้าเพิ่นนั่นแหละเนาะ ทางบ่แสนก็สิได้เอาเงินให้แม่ตู้เนาะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไว้ก่อนเนาะแม่ตู้เด้อ
โดย
จั่งใดก็ขอให้แม่ตู้สู้ชีวิตต่อไปเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เงินก็แม่ตู้เด้อ
เด้อ ให้มั่นให้ยืนลูกเอ้ย ให้ค้ำให้คูณนะลูกเด้อ โดย อยู่ดีมีแฮง มาช่วยแม่เด้อลูกเด้อ
โดย สาธุเนาะ แม่ตู้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
สู้ชีวิตต่อไปเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เนาะ นี่ โอเค จั่งใดก็ทางบ่แสนก็สิได้กลับแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าทางป้าต้าเพิ่นมามอบเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
คือป้าต้าเพิ่นมามอบเงินให้แล้วก็ให้แม่ตู้ไปซื้อเอาเองเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดย โดย ก็มีแต่ว่าเรื่องแป้นเพิ่นบัดนี้พ่อพี่น้องเนาะ
โดย
นี่แป้นนี่ก็ถ้าว่าใส่แป้นใหม่นี่สิเบิดหลายอยู่บ่แม่ตู้
ก็บ่หลายดอกลูก ก็บ่หลายดอก
โดย โดย เนาะ โอเคจ้ะเนาะ จั่งใดก็ลูกก็สิได้กลับเด้อแม่ตู้เด้อ สบายดีเด้อ
โดย สบายดีลูก
สบายดีเด้อ สาธุญาเด้อ
โดย
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะ ก็มาถามไถ่แม่ตู้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอีกมื้อนี้เพิ่นก็มีความเปลี่ยนแปลงนี่ เพิ่นก็ได้อันเกาะเสียออกมาแล้วก็มุงสังกะสีออกมาที่ว่าบ่าวต้าซื้อมาให้ตอนนั้นนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โต เฮือนเพิ่นก็มีแต่ว่าเรื่องแป้นเพิ่นบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝาเพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นก็สิได้ใหม่ให้แล้วเนาะ อันนี้บ่าวต้าเพิ่นก็ได้มามอบเงินให้แล้วเนาะ ก็สิได้เปลี่ยนฝาใหม่นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะสำหรับคลิปนี้เนาะทางบ่แสงก็จะได้เดินทางกลับแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะก็คือมื้อนี้จุดประสงค์ที่เข้ามาธรรมตาก็เข้ามาเป็นหมู่กันนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะก็ทางบ่แสนก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามไทยกับแม่ตู้ลาเพิ่นตั้งแต่โลนแล้วเนาะก็มื้อนี้เรามีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมยามถามไทยเพิ่นเลยเนาะกลับมาอีกวันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอยู่พ่อพี่น้องเนาะก็คืออัน แม่ตู้เพิ่นก็ได้เกาะเสียออกอีกเนาะแล้วก็ ให้สังกะสีใหม่พร้อมเนาะ มีทางผู้ใหญ่ใจดีทางใจบุญทางบ่ต้าเนาะที่ได้ช่วยเหลือเข้ามาเนาะต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะก็โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสงก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบ้อสุขผู้สุขคนเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี